สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ EP แรกของช่องเรื่องเล่าจากคุณปู่ ช่องของเราจะขอนำเสนอแนวคิดในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กำลังใจแด่ทุกท่าน เพื่อที่สามารถจะนำไปปรับใช้ได้ด้วยตัวท่านเอง เพื่อการมีชีวิตที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สำหรับวันนี้ทางช่องจึงอยากจะเสนอแง่คิด การให้กำลังใจในเรื่องการอย่าประเมินคุณค่าของตัวเอง ต่ำจนเกินไป เป็นการเล่าเรื่องราวผ่านนิทานเรื่องนกน้อยกับต้นไม้ใหญ่นะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกน้อยตัวหนึ่ง กำลังโบยบินอย่างมีความสุข ในปากของมันนั้นคาบผลไม้อยู่ โดยหวังว่าจะนำผลไม้ที่หาได้นั้น กลับไปกินยังรังของมัน แต่ด้วยความเผลอเรอ ทำให้ผลไม้ที่นกน้อยตัวนั้นคาบอยู่นั้น ตกลงไปยังด้านล่าง ผลไม้ลูกนั้นหล่นลงไปติดอยู่ในซอกในโพรงไม้ของต้นไม้ใหญ่ นกน้อยเมื่อได้เห็นผลไม้ร่วงลงไป จึงได้บินตามลงมา เพื่อค้นหาผลไม้ของมันในโพรงไม้ มันจึงได้เข้าไปสอบถามกับต้นไม้ใหญ่ ที่ดูน่าเกรงขามต้นหนึ่ง แล้วพูดว่า พี่ต้นไม้ ข้าเผลอทำผลไม้ตก มันหล่นมายังโพรงไม้ของพี่ ได้โปรดคืนผลไม้ให้กับข้าเถอะ ต้นไม้ได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะแล้วตอบกลับไปว่า เจ้านกน้อยเอ้ย ทำไมฉันต้องคืนผลไม้ให้กับแกด้วย แกนั้นก็ตัวเล็กแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ ไปซะไป ฉันจะนอนพักผ่อน คุยกับแกแล้วเสียเวลาจริงๆ นกน้อยเมื่อได้ฟังเช่นนั้น จึงรู้สึกโกรธขึ้นมาทันใด มันจึงคิดขึ้นได้ว่า ช่างไม้ผู้มีขวานเล่มใหญ่ อาจจะสามารถบังคับให้ต้นไม้คืนผลไม้ให้กับมันได้ นกน้อยจึงได้บินไปหาช่างไม้ แล้วกล่าวกับช่างไม้ว่า พี่ช่างไม้ ได้โปรดไปตัดต้นไม้ต้นใหญ่นี้ลงให้กับข้าหน่อยเถิด มันแอบเอาผลไม้ของข้าไป แล้วไม่ยอมคืนให้กับข้า เมื่อช่างไม้ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจแล้วพูดกลับขึ้นมาว่า อะไรนะเจ้านกน้อยเอ้ย เจ้าจะให้เราตัดต้นไม้ทั้งต้นทิ้ง เพียงเพราะเจ้าต้องการผลไม้ แค่ลูกเดียวแค่นั้นหรือ เห็นทีเราจะทำให้เจ้าไม่ได้หรอก นกน้อย เมื่อได้ฟังคำปฏิเสธจากช่างไม้ก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก เขาจึงใช้ความคิดและนึกขึ้นได้ว่า ในเมืองนี้คงจะมีเพียงพระราชาเท่านั้นที่จะสามารถบังคับให้ช่างไม้ นำขวานไปตัดต้นไม้นั้นได้ นกน้อยจึงได้บินไปหาพระราชา และพยายามหว่านล้อมให้พระองค์ ออกคำสั่งแก่ช่างไม้ให้ไปตัดต้นไม้นั้นทิ้ง เมื่อนกน้อยบินไปพบพระราชาจึงได้กล่าวขึ้นว่า ท่านพระราชาทรงลงโทษช่างไม้ให้กับข้าทีเถิด ช่างไม้ปฏิเสธที่จะไปตัดต้นไม้ใหญ่ที่แอบเอาผลไม้ของข้าไป หลังจากพระราชาได้ฟังเจ้านกน้อยพูดจบ จึงได้กล่าวขึ้นว่า เจ้านกน้อยเอ้ย เจ้ามาที่นี่เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยเท่านี้หรือ ข้าคงไม่สามารถลงโทษช่างไม้เพียงเพราะเขาไม่ยอมไปตัดต้นไม้ให้กับเจ้าได้หรอก ภายหลังจากได้ฟังคำตอบของพระราชาแล้ว เจ้านกน้อยก็รู้สึกไม่พอใจและหัวเสียเป็นอย่างยิ่ง อยากจะลงโทษสั่งสอนพระราชาเพื่อเอาคืนเหตุที่ไม่ยอมให้ความช่วยเหลือแก่เขา ในเช้าวันต่อมาหลังจากที่นกน้อยได้ครุ่นคิดมาตลอดทั้งคืน เจ้านกน้อยจึงนึกขึ้นได้ว่า วันนี้พระราชา จะมีการทำพิธีขึ้นหลังช้าง ถ้าหากเราไปหาคนเลี้ยงช้างและขอร้องให้คนเลี้ยงช้างทำให้พระราชาตกลงมาจากหลังช้าง ก็จะเป็นการได้แก้เผ็ดพระราชา ผู้ที่ไม่ยอมช่วยเหลือเขา นกน้อยจึงได้บินไปหาคนเลี้ยงช้างและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคนเลี้ยงช้างฟัง ภายหลังจากคนเลี้ยงช้างได้ฟังเรื่องราวของนกน้อย แล้วก็ตกใจส่ายหัวแล้วหัวเราะขึ้นว่า ไร้เหตุผลจริงๆ เจ้านกน้อยตัวนี้ ข้าไม่มีวันทำร้ายพระราชาเพียงเพราะเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ได้หรอก นกน้อยเมื่อได้ฟังคำปฏิเสธอีกครั้งจากคนเลี้ยงช้าง จึงรู้สึกโกรธยิ่งนัก และก็คิดหาวิธีอีกครั้ง ที่จะได้ผลไม้นั้นกลับคืนมา ภายหลังจากเดินไปเดินมาใช้ความคิดอยู่สักครู่หนึ่ง จึงมีมดแดงตัวหนึ่งเดินผ่านมา เจ้านกน้อยที่กำลังอยู่ในอารมณ์โกรธ จึงคิดขึ้นได้ว่า จะขอร้องให้เจ้ามดแดงนั้นวิ่งเข้าไปในงวงช้างและสร้างความรำคาญให้กับช้าง เพื่อให้พระราชาตกลงจากหลังช้าง เมื่อเจ้ามดแดงได้ฟังเจ้านกน้อยพูดจบก็ตอบปฏิเสธไม่ยอมช่วยเหลือเหมือนกับคนอื่นๆที่นกน้อยเคยไปขอร้องให้ช่วยเหลือก่อนหน้านี้ มดแดงได้กล่าวขึ้นว่า ฉันจะไม่คลานเข้าไปในงวงช้างเพียงเพราะเรื่องเล็กๆแบบนี้หรอกเจ้านกน้อย ท้ายที่สุดแล้วนกน้อย ซึ่งได้ขอร้องทุกคนอย่างสุภาพมาตลอดทาง แต่กลับถูกปฏิเสธ จึงได้เกิดอารมณ์โมโหถึงขีดสุดแล้วพูดกับเจ้ามดแดงว่า นี่เจ้ามดแดง แกรู้ไหม เจ้าต้นไม้ใหญ่ที่รังแกข้าและคนอื่นๆที่ปฏิเสธไม่ยอมช่วยเหลือแก่ข้า ทั้งช่างไม้พระราชา คนเลี้ยงช้าง ล้วนแล้วแต่มีรูปร่างใหญ่โตกว่าตัวข้า และตัวข้าเองก็ไม่สามารถจะบังคับพวกเขา ให้ทำตามที่ข้าขอร้องได้ แต่กับเจ้าแล้วเจ้ามดแดงตัวน้อย เจ้าเป็นเพียงมดแดงตัวเล็กๆที่ไม่สามารถมาต่อสู้กับข้า หรือคิดจะหนีไปไหนก็คงหนีไม่พ้นตัวข้าแน่นอน ถ้าเจ้าไม่ช่วยข้าในวันนี้ ข้าจะจิกเจ้าด้วยปากของข้าและจะกลืนเจ้าลงท้องไปซะ คิดให้ดีๆนะเจ้ามดแดง เมื่อมดแดงได้ฟังเช่นนั้นแล้วก็ตกใจ รีบวิ่งไปหาช้าง แล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดแก่ช้าง ว่าถูกนกน้อยขู่ที่จะทำร้าย จากนั้นเจ้าช้างที่หวาดกลัวว่ามดแดงจะโดนนกน้อยจิกกิน จึงได้รีบวิ่งไปหาคนเลี้ยงช้างเพื่อให้ช่วยเหลือเจ้ามดแดง เมื่อคนเลี้ยงช้างได้ฟังเรื่องราวจากช้างจึงได้วิ่งไปหาพระราชาเพราะเกรงว่าช้างของตัวเองจะไปทำร้ายพระราชาเพราะเหตุอันเกิดจากเจ้ามดแดง ในที่สุดพระราชาจึงต้องเรียกตัวช่างไม้และสั่งให้เขาไปตัดต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นทิ้งเสียในวันต่อมาขณะที่ช่างไม้กำลังเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ เพื่อจะตัดมัน ในมือของเขาถือขวานเล่มใหญ่ เมื่อต้นไม้ใหญ่เห็นช่างไม้ต้นไม้ใหญ่ก็เกิดความกลัวอย่างที่สุด แล้วพูดไปว่า เดี๋ยวก่อนพี่ช่างไม้ ใจเย็นๆข้าจะคืนผลไม้ให้กับเจ้านกน้อยตัวนั้นเดี๋ยวนี้แหละ ข้าจะไม่เก็บมันไว้อีกเพราะมันไม่ใช่ของของข้า จากนั้นต้นไม้ใหญ่ก็ส่งคืนผลไม้ให้กับนกน้อย เรื่องราวก็เป็นอันจบลง บทสรุปของนิทานเรื่องนี้นะครับได้ให้ข้อคิดว่า ในบางครั้งชีวิตของคนเรา อาจจะต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคครั้งใหญ่ ทำให้เราอาจคิดไปว่าอุปสรรคในครั้งนี้อาจจะใหญ่เกินกว่าที่เราจะเอาชนะไปได้ หลายๆท่านนะครับอาจจะรู้สึกว่าฉันอ่อนแอจนเกินไป ไม่มีความสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาใหญ่ๆหนักๆได้ แต่อยากจะขอให้ทุกท่านนะครับหยุดคิดเช่นนั้น และหันกลับไปกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่กำลังถาโถมเข้ามา สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือ การตั้งสติ ทบทวนว่าปัญหาที่แท้จริงแล้วนั้นคืออะไร แล้วค่อยๆคิดหาทางแก้หาทางออกไปทีละขั้นทีละตอน คล้ายๆกับการเริ่มต้น สร้างจุดเล็กๆจุดหนึ่งบนกระดาษ เมื่อนำจุดเล็กๆมาเรียงต่อกัน มันก็จะกลายเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งได้ นิทานระหว่างนกกับต้นไม้ สอนให้เราเชื่อในตัวเราเอง ที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นได้ หากเรามีความมุ่งมั่น เฉกเช่นกับนกที่ดูเหมือนจะไร้พลังเมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของต้นไม้ใหญ่ ช่างไม้ผู้ชำนาญ ช้างที่มีขนาดใหญ่โตมหึมา หรือการที่นกน้อยนั้นไร้ซึ่งอำนาจและบารมี หากเทียบกับพระราชา ผู้ทรงมีอำนาจมากมาย แต่ด้วยสติปัญญา ความเพียรและความอดทน มันทำให้นกน้อยตัวนั้นเอาชนะอุปสรรคที่เขาเผชิญได้ ดังนั้นการเผชิญหน้ากับปัญหาและอุปสรรคครั้งใหญ่ ถือเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสได้แสดงออกถึงความแข็งแกร่ง มิใช่เพียงแค่ร่างกายเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงความแข็งแรงทางด้านจิตใจ และความมุ่งมั่นทุ่มเท รวมถึงสติปัญญาและความสามารถในการคิดที่จะแก้ปัญหา เพื่อให้ผ่านพ้นมันไปได้ เราต้องคิดและทำอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้พลังและความมุ่งมั่นที่มีอยู่ สู้จนกว่าจะประสบความสำเร็จ ทุกๆท่านอย่าประเมินศักยภาพของตัวเองต่ำจนเกินไป จงเชื่อมั่นในตัวเอง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และใช้สติปัญญาความคิดในการหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆ เผชิญหน้ากับมัน แม้การกระทำในบางเรื่อง อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับผู้อื่น แต่ถ้าทุกท่านทำมันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งเล็กๆเหล่านั้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนำพาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าของคุณปู่ใน EP ถัดไป คลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ